ขณะนี้กำลังแกะ ดู ลูกสูบนะครับ ดูนะครับ ไม่เคยเข้าร้านซ่อมสักทีครับ แต่งเองครับ
ชิงประกอบด้วยนะ
ช่างแต่งเองทั้งนั้นครับ
ไม่งั้นเหรอ
วาง กัน ดูนะครับดูนะครับ ตอนนี้กำลังแกะดูลูกสูบครับ ลูกแดดนะครับ ลูกแดด
เอาสากลร่วมสมัยหน่อยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกับช่องทางในการติดต่อทีมงานด่วนเมืองฉะนะจะเป็นที่ 082 777 2686 นะครับ
ไม่ค่อยได้ล้างครับ
จะเป็นที่ 087
มอมเลย
6 0305 นะครับ นี่คือสองแถวนำเที่ยวยุคใหม่ครับบริการทุกระดับประทับใจทุกวัยมีความมันพร้อมความสะใจทุกเส้นทางอยู่แล้วนะ
ดูนะครับ ลูกแดดนะครับ ลูกแดด หมอเล็กอัน ลูก250ลูกศรที่คือมีลูกศรที่
ไอเอ็นเนี่ยตรงนี้บอกเลย หอมไหม ต้อง
ดูนะครับ ดูไว้วิธีแกะนะครับ
พิถีพิถัน กูแก้เบอร์ยัง
ช่างโอ๊ตนะครับ ช่างโอ๊ต
ทั้งหมด
สอนเพื่อนทำครับ
ว่า
ลูกแดดนะครับ ดูดีนะครับ ลูกแดด
ปีงานคันนี้
ทำได้เดือนกว่าแล้ว
ไป มันกูไปใช้เก่า
ใส่บ่ใส่ก็ได้ มึงเบิ่งบ่ใส่ไปที่หน้า
มันกูไปใช้เก่ายังไม่ออกขนมอักยังเปล่าอยู่เว้ย
ผมมึงน็อตจับ4ตัวเวลาผมอาร์ต2ตัวนึง4ตัวนึง ผมมึง8ตัว
กูฝากกับเพื่อนมาฟังกัน
เห็น
เอาขันกัน เยอะ
ขันบอกนะ
ดูนะครับ
ตัวนี้พันได้ขันออกแค่มึงซื้อออกเนี่ย
บอกปีกว่าแล้วอะ
ออกยาก
เจ็บมือไปกิน
เจอนะครับ ดูนะครับดูนะครับ อ๋อเห็นไหมเห็นไหม เออ ดูครับวิธีแกะนะครับ
ร้อน พี่จะพ่อใช่ไหม โอ้ดำพี่
โอ้โห
เอาพี่จะพ่อใช่ไหมจะพ่อใช่ไหม
ซูมเลยฮะ
จะพ่อไอ้แซดจะพ่อไอ้แซด
ฮ้อนนะ
ร้อน
เนาะ โอ้โห
ดำปีปี้
ดูนะครับ
อ๋อ ตอนนั้นอ่ะ ดำเลย
โอ้โห
นอนน้ำมันนะฮั่นอ่ะเออ
ดำหมดเลย
นี่ใช่ให้ลมเลย ไว้
อ๋อการหลุมเหรอ
ให้หลุม
ของกูหลุมเท่านี้บ่ ของมึงหลุมกว่า ของกู
กูสู้บดดูเลย พันพาแข้งไม่ก็ไม่สู้บดตัวเว้ย หลังตอนนี้ไม่ใช่
นี่นะครับ นี่คือก้านนะครับก้านตัวเนี้ย
เฮ้ยนี่นะ เดี๋ยวปะเว้น เอาเลยวะ เอาเสียงเกี่ยวเอามา
ติดให้เลยจับให้แล้ว
นี่ช่างโอ๊ตนะครับช่างโอ๊ตหันหน้ามาด้วย นี่ช่างโมครับช่างโมโอ้โห ตัวจริงเสียงจริงครับท่าน ไม่มีอะไรทำเลยแกะให้ดูนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรทำ งานการไม่ทำครับงานการไม่ทำ
มึงอยากเลย กูหันนะ บอก
เนี่ยไม่เห็นนะ นี่ปะ
อ๋อจึก เดี๋ยววะ มึงก่อนน้ำมันล้างมาแกะแล้ววะล้างเลยน้ำมันขัด
เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเลย เขาบอกว่า นั่นนี่ ปืนเครื่องแต่งนี่
เยอะเหรอ
โอ้ เดี๋ยวเว้ย ไม่บอกแกละ
<laughs> วีกันแกะซะละ
คันหุ้นได้มั้ย
โอ้มันเม็ดคู่เบิด
คันนี้จะเป็นการ พ่นสีนะครับนี่ โอ้โห
นี่ไปแจกนะ
ลอกหมดเลยไอ้เหี้ย
ซุปเลดครับ
โอ้โหดูครับดูสีครับโอ้โหทำไงอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละคนรวยครับ
โอ้โหนี่คาบูเด็ดนะครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริง โอ้โหแน่นอนมากครับโอ้โหนี่ไงครับโอ้โหอย่าด่วน นี่ปั๊มซุปปั๊มซุป นี่พ่นไปเมื่อตะกี้นี่นะเนี่ย
ครับ
นี่ครับโอ้โห อยากอกหักแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตานะครับโอ้โห
มา ไอ้คนคิดเองเมื่อกี้
<laughs>
โอ้
ดูคันนี้บ้างนะครับโอ้โห2 ชั่วโมงที่แล้วยังไม่ออกเลยครับลูกสูบ
เอาละ